Facebook จะชอบตัวนี้มากๆครับ นั่นหมายความว่าคุณเป็นคนที่มีคุณภาพโพสต์ของคุณดูน่าสนใจครับ หลายๆคนจะตกใจกับเรื่องของการลดการมองเห็นของ Facebook ตอนนี้ครับ แต่ถามจริงคุณรู้หรือยังครับว่าเขาวัดกันยังไงครับ และคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีการดูการมองเห็นอย่างละเอียดครับ และเรื่องแรกครับที่คุณจะต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเข้าถึงและการมีส่วนร่วมเพื่อไม่ให้ถูกปิดกั้นครับ วิธีแรกครับหยิบมือถือขึ้นมาแบบที่ผมกำลังทำอยู่ครับ และไปพร้อมๆกันครับ เข้าไปที่เพจของตัวเองครับ และหลังจากนั้นเข้าไปที่ข้อมูลเพิ่มเติมครับ เลื่อนตามคลิปเลยนะครับทำตามนี้เลย ไม่ยากครับ กดที่เพิ่มเติม หลังจากนั้นเข้าที่ข้อมูลเชิงลึกหรือคำว่า Insight ครับ คุณจะเห็นส่วนด้านบนครับคือ Post Reach หรือการเข้าถึงครับ นี่คือการส่งโฆษณาออกไปส่งโพสต์ต่างๆของร้านคุณออกไปครับ แต่ให้ดูสำคัญเลยนะครับ ข้อนี้คือสิ่งที่สำคัญมาก Post Engagement หรือการมีส่วนร่วมครับ Facebook จะชอบตัวนี้มากๆครับ เพราะตัวนี้นั่นหมายความว่าคุณเป็นคนที่มีคุณภาพหรือแอดของคุณโพสต์ของคุณดูน่าสนใจครับ ถ้าเลื่อนลงมา สาม โพสต์แรกครับ จะเป็นโพสต์ที่ดีที่สุดที่ Facebook จับแล้วว่าคุณทำให้คนสนใจใน สาม โพสต์นี้ครับ ลองดูวิธีการโพสต์ของตัวเองครับว่าคุณได้ใช้รูปแบบไหน คุณได้วางข้อความแบบนั่นจะทำให้คุณเจอคีย์ลับสำคัญของการแก้ปัญหาลดการมองเห็นครั้งนี้ครับ มันไม่ยากเลยนะครับสำหรับการทำคอนเทนต์ที่ทำให้คนสนใจ แต่หลักๆคนส่วนใหญ่ไม่รู้วิธีและเคล็ดลับอะไรแบบนี้ครับ นี่คือเส้นผมบางๆที่บังภูเขาครับ ถ้าคุณอยากจะเอามันออก มาเจอกันที่ขายดีไปด้วยกัน คลิปหน้าครับ